ที่เปลี่ยนโลกเนี่ยคนที่เปลี่ยนอนาคตของโลกเนี่ย เขาไม่ยอมให้มีอะไรเป็นพันธะ ในความคิดของตัวเอง เขาถึงเป็นคนที่กล้าและเปลี่ยนโลกได้ คุณว่าจริงไหม คุณว่าจริงไหม คุณก็เหมือนกันนะคุณทุกคนในที่นี้ก็เหมือนกันถ้าคุณยอมให้ ตัดพันธะและความคิดที่ผ่านมาของตัวเองได้ หนึ่งคุณตัดคำว่าความสุขออกจากชีวิตคุณ ตัดก่อนเลยตัดความสุขออกไปชีวิตฉัน ไม่ได้มีความสุขจากการแลกเปลี่ยนจบนั่นคือเรื่องหนึ่งที่คุณจะต้องทำให้ได้นะฮะ เมื่อคุณไม่รู้สึกว่ามันจะต้องเป็นการแลกเปลี่ยนคุณก็ไม่ต้องใช้มันเพื่อการแลกเปลี่ยนใช่ไหมครับ ใช่ไหมคุณก็ไม่ต้องเอาเงินทั้งหมดที่คุณมีไปแลกเปลี่ยนกับความสุขเล็กๆโง่ๆที่คุณใช้มันอยู่ตลอดชีวิตของคุณที่ผ่านมาและวันพรุ่งนี้ถ้าคุณคิดออกคุณจะใช้มันเพื่อประโยชน์ของคุณที่แท้จริงแค่นั้นคุณลองคิดว่ามันใช่ไหม ใช่ไหมครับ แล้วคุณจำเอาไว้เลยนะครับว่าความทุกข์ มันก็ไม่มีจริง คุณเคยได้ยินคำนี้ไหม ปัญหาทุกอย่างแก้ได้ เคยได้ยินไหมฮะ
เคยครับ
แก้ที่อะไรก่อนครับ
ตัวเรา
แก้ที่อะไรก่อน
ตัวเรา
ตัวเอง แก้ที่ตัวเองก่อนครับ คุณอย่าคิดว่าปัญหาเกิดจากผู้อื่น สิ่งหนึ่งที่คุณจะตัดความทุกข์ออกจากชีวิตคุณให้ได้ก่อน คุณต้องไม่คิดว่าปัญหาเกิดจากผู้อื่น ปัญหาทุกอย่างมันเกิดจากคุณนั่นแหละ อยู่กับ มีครอบครัวอ้าวใครมีครอบครัวแล้วครับยกมือครับ มีครอบครัวนะ อยู่กับเมีย โอ้อยู่กับเมียมา
อยู่กับเมียเหรอวะอยู่กับหัวแตกเหรอวะ
ตอนแรกๆเป็นไงฮะตอนจีบกันเป็นไงฮะ โอ้ยเช้าถึงเย็นถึง เป็นไงฮะ ตามใจทุกอย่างคุณผู้ชายไม่ใช่ผมพูดถึงผู้ชายก่อนนะ เป็นไงฮะ ตามใจทุกอย่าง ใช่ไหมใช่ป่ะเป็นป่ะ เช้าถึงเย็นถึงโอ้ยเธอจะเอาอะไรฉันยอมหมดเลย
ช่วงโปรโมชั่นครับ
นะแรกๆนะแรกๆนะ
ช่วงโปรครับ
แรกๆช่วงประมาณเดือนสองเดือนแรก พอไม่ได้เป็นไงฮะ ไปคิดแม่งยากเหรอวะ ไป ลูกผู้ชายไม่ยอมแพ้เหรอเรื่องแบบนี้ คุณผู้หญิงนะฟังนะ ตอนผู้ชายจีบแรกๆโอ้โหโคตรดีเลย สุภาพบุรุษมาก <coughs> ดีแล้วดีดีตามใจให้โอ้โห ตอนนี้เป็นไงฮะ เป็นไงฮะ อะไร เหมือนเดิม ดีเหมือนเดิม ตบมือให้คุณป๊อบบี้นะครับโอ้เป็นสามี ที่คุณภรรยาพูดเลยว่าคุณเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายแล้วก็ดีเหมือนเดิม <laughs> นะครับ เป็นสิ่งที่ดีฮะ เป็นสิ่งที่ดี และผมจะบอกคุณผู้ชายเลยว่า ปัญหาครอบครัวเนี่ยคุณลองย้อนกลับไป คิดถึงตอนตัวเองจีบเมียตัวเองใหม่ๆทำไมวันนี้คุณถึงทำแบบนั้นไม่ได้ คุณผู้ชายครับเอ้าคุณผู้ชายฮะ ด่าเก่ง เอ้าเมียด่าเก่งครับ เมียด่าเก่งยกมือครับ เอาไม่กล้ายกนะเมียอยู่ในห้องนี้เหรอ เป็นไง มีเมีย มีเมียละเมียเป็นไง ดี ครอบครัวมีไม่มีปัญหาอะไร คุณต้องแก้ปัญหาที่ตัวเอง นะครับ เมื่อเขาเปลี่ยนไปเมื่อเขาไม่เหมือนเดิมคุณคิดว่าคุณจะทำให้เขาเหมือนเดิมได้ไหมครับ คุณคิดว่าคุณทำได้ไหมฮะ แต่คุณสามารถทำตัวเองให้เป็นไงครับ เหมือนเดิมได้ถูกไหมครับ ผัวไม่สนใจเป็นไงฮะคุณจะเป็นอีแก่อยู่บ้านต่อไปไหม ก็อยู่บ้านนั่นแหละแต่คุณจะทำตัวเป็นอีแก่ไหม ไม่ ฉันก็สาวฉันก็สวยอ่ะ